สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานระบบ WeShip by ShopGenix ในส่วนของเมนูรายงานกันค่ะ มาที่หน้าแรกนะคะ คลิกไปที่รายงานค่ะ และเลือกรายการส่งของค่ะ ในหน้ารายงานส่งของนะคะ เราสามารถดูรายละเอียดพัสดุที่เข้าระบบมาทั้งหมดได้เลยค่ะ และสามารถค้นหารายละเอียดต่างๆของรายการในช่องค้นหาด้านขวามือได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะ เลขพัสดุ ชื่อผู้รับ หรือชื่อที่อยู่ต่างๆ ก็สามารถค้นหาได้ค่ะ ต่อมานะคะ การเก็บเงินปลายทาง อย่าลืมกดตรวจสอบสถานะก่อนที่จะดูการแจ้งเก็บเงินปลายทางทั้งหมดค่ะ ต่อมาในส่วนของรายงานเครดิตนะคะ รายงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเติมรหัสเครดิต จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดค่ะ ถัดมานะคะคือรายการโอน ซี โอ ดี ตรงนี้นะคะจะแจ้งยอดรวมของวันนั้นๆ เราสามารถดูได้ว่ามีเลขพัสดุไหนบ้าง โดยกดปุ่มรายละเอียดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นประวัติการเรียกเข้ารับคูเรียร์ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะแจ้งวันและเวลาเข้ารับ และแจ้งชื่อและเบอร์ติดต่อของคูเรียร์ที่เข้ามารับพัสดุค่ะ ถัดมานะคะรายงานการส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่ของระบบ WeShip by ShopGenix ของเรานะคะ เข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็สามารถดูรายการการส่ง เอส เอ็ม เอส ได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานระบบง่ายมากๆ ให้ WeShip by ShopGenix ดูแลคุณนะคะ